สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรและความจุนะคะเราจะแสดงวิธีหาคำตอบกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ในหน้าที่133นะคะข้อ3เครื่องทำน้ำเย็นใส่น้ำลงไป15ลิตรกดน้ำไปใช้2ลิตร370มิลลิลิตรเหลือน้ำอยู่ในเครื่องทำน้ำเย็นเท่าไร มีอยู่กดไปใช้มีคำว่าเหลือเหลือต้องทำวิธีอะไรคะ ทำวิธีลบวิธีทำบรรทัดแรกเราเขียนหน่วยเป็นลิตรกับมิลลิลิตรนะคะ บรรทัดต่อไปเราก็จะเขียนได้ว่า เครื่องทำน้ำเย็นใส่น้ำลงไป15ลิตรในหน่วยมิลลิลิตรไม่มีก็เขียนแทนด้วย0นะคะบรรทัดต่อไปเราก็จะเขียนได้ว่า กดน้ำไปใช้2ลิตร370มิลลิลิตรใส่เครื่องหมายลบขีดเส้นใต้1เส้นในหน่วยมิลลิลิตรนะคะ0ลบด้วย370ลบไม่ได้ใช่ไหมคะมีอยู่0ไปยืมหลักหน้ามา1ค่ะขอยืมมา1ลิตร1ลิตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรนะคะ15ให้เขาขอยืมไป1เหลือ14นะคะทำการลบเลข0ลบ0เหลือ0 0ลบ7ไม่ได้ขอยืมหลักหน้ามา1เป็น10ค่ะ7ไว้ในใจนับต่อไปให้ถึง10 7แล้ว8 9 10เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ3นะคะต่อไป10ให้เขาขอยืมไป1เหลือ9 9ลบด้วย3ค่ะ3แล้วนับให้ถึง9 3แล้ว4 5 6 7 8 9เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ6นะคะ4ลบ2เหลือ2 1ไม่มีตัวลบยกลงมานะคะก็จะได้12ลิตร630มิลลิลิตรเขียนว่าเหลือน้ำอยู่ในเครื่องทำน้ำเย็น12ลิตร630มิลลิลิตร ข้อ3ตอบเหลือน้ำอยู่ในเครื่องทำน้ำเย็น12ลิตร630มิลลิลิตรไม่ยากใช่ไหมคะ มาดูข้อ4นะคะโอ่งใบหนึ่งมีน้ำอยู่40ลิตรแม่ตักน้ำในโอ่งออกไปใส่ถัง8ลิตร350มิลลิลิตรเหลือน้ำในโอ่งเท่าไร มีอยู่ตักออกนะคะเหลือก็ต้องทำวิธีอะไร วิธีลบนะคะวิธีทำบรรทัดแรกเราเขียนหน่วยก่อนค่ะเป็นลิตรกับมิลลิลิตร บรรทัดต่อไปนะคะเขียนได้ว่า โอ่งใบหนึ่งมีน้ำอยู่40ลิตรในหน่วยมิลลิลิตรไม่มีก็เขียนแทนด้วย0นะคะบรรทัดต่อไปเราก็จะเขียนได้ว่า แม่ตักน้ำในโอ่งออกไปใส่ถัง 8 ลิตร 350 มิลลิลิตร ใส่เครื่องหมายลบขีดเส้นใต้ 1 เส้นนะคะ ในหน่วยมิลลิลิตรเป็น 0 ลบด้วย 350 ลบไม่ได้นะคะ มีอยู่ 0 ไปยืมหลักหน้ามา 1 ค่ะ 1 ลิตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรนะคะ 40 ให้เขาขอยืมไป 1 ก็เหลือ 39 ทำการลบเลขค่ะ 0 ลบ 0 เหลือ 0 0 ลบ 5 ไม่ได้นะคะ ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 10 ค่ะ 10 ลบ 5 เหลือ 5 10 ให้เขาขอยืมไป 1 เหลือ 9 9 ลบ 3 ค่ะ 3 แล้วนับไปถึง 9 3 แล้ว 4 5 6 7 8 9 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 6 นะคะ ต่อไป 9 ลบ 8 เหลือ 1 3 ไม่มีตัวลบยกลงมาค่ะ ก็จะเขียนได้ว่าเหลือน้ำในโอ่ง 31 ลิตร 650 มิลลิลิตร ข้อ 4 ตอบ เหลือน้ำในโอ่ง 31 ลิตร 650 มิลลิลิตร มาดูข้อ 5 นะคะ แท้งเก็บน้ำฝนมีน้ำอยู่ 136 ลิตร 870 มิลลิลิตร เติมน้ำเพิ่มไปอีก 158 ลิตร 100 มิลลิลิตร น้ำในแท้งมีปริมาตรเท่าไร มีอยู่เติมเพิ่มเข้าไปจะมีเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ ต้องทำวิธีบวกวิธีทำบรรทัดแรกเขียนหน่วยเป็นลิตรกับมิลลิลิตรค่ะ บรรทัดต่อไปก็จะเขียนได้ว่าแท้งเก็บน้ำฝนมีน้ำอยู่ 136 ลิตร 870 มิลลิลิตร บรรทัดต่อไปเขียนว่าเติมน้ำเพิ่มไปอีก 158 ลิตร 100 มิลลิลิตร ใส่เครื่องหมายบวกขีดเส้นใต้ 1 เส้นทำการบวกเลขค่ะ 0 บวก 0 ได้ 0 7 บวก 0 ได้ 7 8 บวก 1 เป็น 9 นะคะ 6 บวก 8 8 ไว้ในใจ 6 กลางมานับรวมกัน 8 แล้ว 9 10 11 12 13 14 ใส่ 4 ทด 1 นะคะ 3 บวกด้วย 5 5 ไว้ในใจ 3 กลางมานับรวมกัน 5 แล้ว 6 7 8 8 ทดอีก 1 เป็น 9 1 บวก 1 เป็น 2 นะคะ เขียนได้ว่าน้ำในแท้งมีปริมาตร 294 ลิตร 970 มิลลิลิตร ข้อ 5 ตอบ น้ำในแท้งมีปริมาตร 294 ลิตร 970 มิลลิลิตร เป็นยังไงบ้างคะในเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรและความจุไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
Another time.